สวัสดีครับวันนี้พบกับคุณไอซ์ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง ศาลาวัดเวอร์ชันที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ผังก่อนเลยนะครับ ให้ดูผังกันก่อนนะครับ ผังวันนี้นะครับ สิบเจ็ดคูณยี่สิบหก สิบเจ็ดคูณยี่สิบหก อ่านะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้ผังลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับนำบล็อกหินแอนดิไซต์ขัดนะครับมาวางเป็นฐานนะครับ อ่า นะครับท่านผู้ชมสามารถปูไปให้เต็มพื้นเลยก็ได้นะครับหรือพื้นจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่ะนะครับแล้วแต่นะครับ อ่ะ นะครับอันนี้เราก็จะปูไปให้เต็มเลยก็ได้นะครับ อ่านะครับปูไปให้เต็มครับ ปูไปให้เต็มที่เลย อ่าเดี๋ยวผมขอทำการตัดคลิปก่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ให้ทำการนะครับเตรียมบล็อกนะครับที่เป็นบล็อกควอตเรียบนะครับ บล็อกควอตนะครับแบบนี้เลย นะครับ หรือจะเป็นเสาควอตก็ได้นะครับเราจะสร้างเป็นเสานะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากหัวมุมนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับนี่หัวมุมนี้เลยนะครับ วางไปทั้งหมดความสูงนะฮะ หกบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ความสูงหกบล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วางนะครับ ตามแนวยาวนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นแนวยาวนะครับ ดูดีนะครับ ตรงนี้ให้เว้นระยะนะครับสี่บล็อกแล้วก็วางเสา นะครับเสาก็สูงเท่ากัน หกบล็อกนะครับ เว้นระยะสี่บล็อกไปเรื่อยๆจนสุดนะครับ นี่พอดีเป๊ะนะครับ อ่าจะได้ลักษณะรูปแบบประมาณนี้นะครับ อ่านะครับต่อมา มาด้านที่เป็นนะครับด้านข้างแบบนี้บ้าง นะครับมาด้านข้างบ้างนะครับด้านข้างเนี่ย จะแตกต่างกันแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ตรงนี้เว้นไปสี่บล็อกเหมือนเดิมก่อน นี่นะครับ พอมาตรงกลางนะครับจะเป็นห้าบล็อกละ นี่ให้ได้ห้าบล็อก นะครับตรงนี้จะเป็นห้าบล็อก อ่าแล้วก็วางเสานะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นสี่บล็อกนะครับ อ่านะครับ แตกต่างกันแค่เล็กน้อยแค่ตรงนี้เป็นห้าบล็อกเองที่เหลือเหมือนกัน ด้านข้างนี้ก็สี่บล็อกสี่บล็อกเหมือนกัน อ่า ต่อไปตัวนี้ก็สี่บล็อกนะครับ ไล่ไป ถ้าเป็นด้านกว้างเนี่ยเขาจะต่างแค่ตรงนี้นะครับแค่นั้นแหละ ที่เหลือเหมือนกันแล้วนะครับ อ่า นะครับ เนี่ยประมาณนี้อ่า นี่สี่บล็อก อ่า นะครับ ตรงนี้เว้นห้าบล็อกนะครับ เพราะว่าเป็นตรงกลางนะครับ เว้นไปห้าบล็อก อ่า โอเค เราก็จะได้ผังมาประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ดูความถูกต้องนะครับ ผมใช้บล็อกเป็นเส้นนะครับ เห็นชัดเจน อ่า นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการนะครับ นำบล็อกควอตตัวเดิมนะครับ บล็อกควอตตัวเดิมเลย อ่า นำเจ้าควอตตัวเนี้ยวางนะครับ พาดตรงนี้นะครับ เป็นคานตรงนี้ อ่า นะครับ บล็อกควอตวาง นะครับ เชื่อม อ่า นะครับ เชื่อมทุกด้านเลยนะครับ อ่า นะครับ ก็จะได้ลักษณะรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย อ่า นะครับ แล้วต่อมานะครับ ผมก็ทำการนะครับ นำบล็อกไม้โอ๊กดำนะครับ มาวางแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแบบนี้ อ่า นะครับ ความสูงนะครับ เว้นช่องตรงนี้ไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเว้นไว้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่วางแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ ไว้ใส่นะครับ เป็นหน้าต่างนะครับ อ่า นี่ แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ด้านที่เป็นแบบนี้นะครับ เว้นไว้ใส่หน้าต่างนะครับ นี่ ความสูงของหน้าต่างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สองคูณสอง อ่า นะครับ ประมาณ สองคูณสอง หรือใครจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เป็น สองคูณสาม ก็ได้ นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ไม่กำหนดนะครับ นี่ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นะถ้าแบบนี้ก็จะหน้าต่างก็จะมีความใหญ่ขึ้นมานะครับ อ่ะผมทำเป็น สองคูณสาม แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ใส่หน้าต่างหรือไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาด้านยาวบ้างละนะครับ เมื่อกี้ด้านกว้างเราเว้นไว้ให้แล้วนะครับอ่ะดูไว้ก่อน อ่ะดูอีกทีหนึ่งนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพอมาด้านยาวนะครับ ด้านยาวก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมไปทำช่องตรงนี้เป็นหน้าต่าง อ่าเว้นไว้ใส่หน้าต่างนะครับด้านซ้ายสุด แล้วก็ช่องขวาสุดนะครับ เป็นช่องซ้ายสุดกับช่องขวาสุด เราจะใส่หน้าต่าง นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ด้านสะท้อนก็เหมือนกันนะครับ อ่าเหมือนกันเหมือนกัน อ่าเหมือนกันเลยนะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับส่วนช่องที่เหลือไว้ทั้งหมดจะเป็นการนะครับวางประตูหมดเลย นะครับ ประตูตรงนี้จะมีทั้งหมดสามบานนะครับ นี่ประตูช่องที่เป็นด้านกว้างนะครับจะมีสามบานวางกันตรงนี้ นะครับ แล้วก็เว้นความสูงไว้เขานะครับตรงนี้สามช่องนะครับเว้นตรงนี้สามช่อง นะครับความสูงระหว่างตรงนี้อ่ะเริ่มนะครับ อ่ะเว้นให้เขานะครับ สามช่อง อ่านะครับเว้นไปเลยนะครับ อ่าโอเคเนาะ เว้นไว้เว้นไว้ ส่วนนะครับด้านที่เป็นด้านแบบนี้นะครับก็เป็นประตูเหมือนกันนะครับแต่ประตูเนี่ยเขาจะมีแค่นี้พอนี่ นี่มีแค่ช่องแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็เว้นสามช่องเหมือนกัน นะครับแต่ช่องเขาจะมีเพียงสองช่องนะนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ประตูนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เว้นได้สามช่องสามช่องเหมือนกันนะครับ อ่ะอีกด้านหนึ่ง นี่นะครับเรียบร้อย อ่านะครับก็จะได้ลักษณะมาประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับให้นำประตูนะครับมาใส่ไว้ นะครับนี่เลยนะครับ วางไว้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถทำเป็นหน้าต่าง ได้นะครับนี่แบบนี้หน้าต่างไว้เปิดปิดนะครับ อ่าแล้วผมก็แนะนำให้หากระจกแบบสีๆมาใส่นะฮะ นะครับกระจกสีนะครับสีอะไรก็ได้ นี่มาใส่ด้านบนนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าต่างที่แบบว่าเปิดได้นะครับ อ่านี่ก็วางไปสามบานนะครับวางไปสามบานเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นหน้าต่าง อ่านะครับ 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 ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองแบบเปิดหน้าต่างไว้ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมก็จะใช้ได้นะครับแบบนี้ หรือใครจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะครับ ประตูหน้าต่างแบบแยกกันนะครับ คนละสี นะครับ ถ้าอยากจะคุมโทนก็สีเดียวกันนะครับ นี่เป็นสีแดงก็ได้ เนี่ย อ่าผมทำตัวอย่างให้ดูนิดนึง อ่าถ้าเป็นสีแดงเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่เลย นี่เห็นไหมครับ แล้วแต่เราออกแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนที่เป็นบันไดทางขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าขึ้นลำบากเนี่ย เนี่ย เนี่ย เราต้องกระโดดขึ้นไปเนาะ นะครับ ก็ทำแบบนี้ นะครับ นำบันไดอะไรก็ได้นะครับ มาวางนะครับ นี่ อ่ะ ส่วนที่เป็นหน้าต่างก็ไม่ต้องวางบันไดนะครับ นี่ประตูก็วางไป นี่วางเฉพาะขอบในตรงนี้นะครับ นี่เว้นเวลานะครับ นี่วางแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่า ด้านนู้นวางได้ยังครับ อ่า ยังไม่ได้วางนะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือแบบโดยรอบนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำในส่วนของหลังคานะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ นำบล็อกคอนกรีตสีแดงวางที่ขอบตรงนี้เลยนะฮะ วางที่ขอบตรงนี้นะฮะ นี่ นะครับ เขาจะล้ำมาบล็อกหนึ่งนะครับ นี่ล้ำมาหนึ่งบล็อกนี่นะครับ วางที่ขอบเลยนะจ๊ะ นะครับ วางลงไป วางไปครับ วางเกินก็นำออกนะครับ นี่เรียบร้อย ต่อมานะครับ ก็นำบล็อกควอตซ์สีขาวแบบนี้ วางที่หัวมุมสี่ด้าน อ่ะวางหัวมุมสี่ด้าน อ่าโอเคนะครับ อ่าเห็นชัดเจนนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็จะทำการนะครับ ค่อยๆดันบล็อก ควอตซ์ขึ้นไป นะครับ แบบนี้ นี่เฉียงขึ้นไป นะครับ ประมาณนี้หนึ่ง สอง นับนะครับ นับด้วยนะฮะ หนึ่ง สอง สามอันนี้รวมกันได้สามนะครับ อ่าต่อไปช่วงที่สี่นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะนะครับประมาณนี้ นี่หนึ่ง สอง นะครับผมนับจากอันแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สองนะครับ อ่าสาม สี่ สี่บล็อกนะครับขึ้นไป นี่นะครับ นี่ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำตรงนี้ออก นี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สี่มุมสี่ด้านแบบนี้ นะครับแล้วก็นำบล็อก คอนกรีตส้มๆเลยนะครับวางลงไป แบบนี้นะครับ อ่าค่อยๆวางนะครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ปึ๊บมานี่ ลากมานะครับแบบนี้แล้วก็ตามด้วยคอนกรีตน้ำเงินนะครับ อ่านะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย อ่านะครับแล้วก็ลากครับ ลากให้เต็มที่ลากให้สุด ลากให้เต็มที่นะครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยเชื่อมแล้ว อ่าโอเคนะครับ อ่าทำทุกด้านนะครับ อ่านะครับ วาง เรียบร้อยนะครับเหลืออีกด้านเดียวนะครับ สีส้มวางเป็นขอบนะครับ อ่าวางไปครับ อ่าแล้วก็วางสีน้ำเงินนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับนำบล็อกสีแดงนะครับวางตรงบริเวณนี้ นี่ดันขึ้นมาแบบนี้ อ่าวางล้อมนะครับ เอ้าวางผิดนะครับขออภัย อ่านะครับวางล้อมนะครับ อ่านะครับจะได้ลักษณะ รูปแบบประมาณนี้เลย นะครับ รูปแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการนะครับวางบล็อก นะครับ ตรงนี้นะครับนี่แบบนี้ อ่านะครับบล็อกควอตสีขาววางแบบนี้นะนะครับ วางตรงนี้ อ่าแล้วก็ไล่ขึ้นไปแบบนี้ นี่นะครับสองบล็อกก่อน นี่แบบนี้นะครับ อ่า อ่าแล้วก็นะครับแบบนี้ อ่าแนวตั้งนะครับสองบล็อกละ อ่าค่อยๆไปนะครับ อ่านะครับ อันสุดท้ายผมขอให้เป็นสามบล็อกนะครับ ผมแนะนำให้เป็นสามบล็อกบนยอดนะครับนี่ดูให้ชัดเจน นะครับ ซ้ายขวานะครับจะเป็นเฉียงทีละหนึ่งขึ้นไป นะครับ นะครับสอง สองชั้นแรกนะครับพอชั้นที่สาม สี่ ห้า นะครับจะเป็นแนวตั้งขึ้นไปทีละสองบล็อก นะครับแล้วก็ตรงกลางนะจะเป็นสามบล็อกนะครับ อ่าโอเค เฉียงเฉียง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อันนี้ สอง สอง อ่านะครับวางไปนะครับ อันสุดท้ายเป็นสามนะครับ อ่าดูนะครับ อ่านะครับประมาณนี้เลย อ่ะแล้วทีนี้นะครับก็ ทำการนะครับนับนะครับ ตรงยอดที่อยู่ล่างสุดเนี่ยตรงนี้นะครับบล็อกนี้เลย ดึงมาครับสีขาวดึงครับ อ่าโอเค นะครับชนกับตรงนี้นะครับ โอเคโอเคนะครับประมาณนี้เลย อ่านะครับแล้วก็ทำตรงนี้นะครับเชื่อมมาแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ด้านหลังด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคจากนั้นก็สเต็ปเดิมนะครับสีส้มมาเลยครับ บล็อกสีส้ม อ่าบล็อกสีส้มนะครับ นี่ นะครับวางแบบนี้เลยครับปึ๊บลากมาเลย อ่านะครับเป็นแบบนี้เลยแล้วก็สีน้ำเงินก็อยู่ด้านในนะครับ อ่ะแล้วเราก็ลากนะครับ อ่ะลากมาครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับสีส้ม วางครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงินนะครับ อ่าวางไปครับ อ่าวางครับปึ๊บลากมา อ่าลากมานะครับ อ่าเราก็จะได้ลักษณะมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ยังไม่จบนะฮะ detail นะครับนำแผ่น slab นะฮะแบบนี้ปึ๊บวางแบบนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะครับ วาง slab สองอันนะครับแล้วก็ slab เล็กตรงนี้ นะครับ นี่จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับถ้าใครคิดว่าสูงไปตรงนี้ก็ปรับได้นี่ทำนี้ก็ได้นี่ นี่ จะทำแค่นี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำแบบไหนก็ได้นี่จะเป็นแบบนี้ก็ได้อ่ะนี่ ได้หลายแบบ นี่ นี่นะครับเห็นไหม นะครับท่านผู้ชมอยากสร้างแบบไหนก็แล้วแต่เลยตรงนี้เนาะ นะครับ จะแบบสามบล็อกสองบล็อกก็ได้นี่แบบนี้ก็ได้นี่ นี่ นี่ได้เหมือนกันนะครับ ทำให้ดูหลายแบบ นี่แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็แบบเดิมนะครับ หรืออีกแบบนึงนี่นะครับ บันไดควอต นะครับเรียบๆมาวางตรงนี้นะครับ อ่านี่คือแบบที่ผมแบบทำปกติจะเป็นแบบนี้นี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่ประมาณนี้ นะครับซึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ทำให้ดูให้หลายแบบเลยนะครับ ต่อไป นำสแลบนะครับควอตเรียบนะครับวาง ตรงบริเวณนี้ นี่นะครับขอบตรงนี้ นี่นะครับ ขอบล่างของสีส้มนะครับ วางไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกัน วางล้อมไปนะครับ อ่ะวางล้อมนะครับ อ่านะครับต่อมาทำในส่วนของหน้าบานหน้าจั่วอะไรตรงเนี้ยนะครับ วิธีการวางนะครับนำสีส้มวางแบบนี้ครับ อ่านะครับแล้วก็เฉียงเข้าไปครับ เฉียง ตามด้วยสีน้ำเงินครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีส้มนะครับเฉียงเข้าไปนะครับแล้วก็สีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นยังไม่จบนะฮะ นำบล็อกนะครับ นี่แหละครับบล็อกรวงผึ้งนะครับวางปิดตรงนี้ไปเลยครับ หรือจะเป็นบล็อกทองก็ได้นะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับ ปิดแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมจะวางสลับให้ดูนี่สวยงามนะครับถ้าวางสลับ มีมิติมากขึ้น นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหม อ่านะครับวางสลับกันก็ได้นะครับ อ่าโอเคบล็อกสีส้ม อ่านะครับเฉียงเข้าเฉียงเข้า บล็อกสีน้ำเงิน อ่านะครับแล้วก็บล็อกรวงผึ้งนะครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็วางสลับด้วยบล็อกทองดิบนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะนะครับ ทีนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะเราก็สามารถตกแต่งเพิ่มได้นะครับ ให้มีความสวยงาม นะครับ ตัวนี้ก็นำมาวางอย่างนี้ก็ได้นี่ อ่า นี่แบบนี้เลยนะฮะ หรือจะยื่นยื่นออกมาก็ได้นะถ้ายื่นออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะถ้ายื่นออกมา นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่านะครับอันนี้เขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่เห็นไหม แต่ว่าตรงนี้จะเป็นช่องๆนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ว่าจะสร้างแบบไหนนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้ นี่นะครับ ได้หลายรูปแบบ แบบนี้ผมว่าดีกว่า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับความชอบส่วนตัว นะครับอันนี้ผมก็วางประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบตรงนี้จะหาอะไรมาปิดก็ได้หรือแค่นี้พอก็ได้เนี่ยจะปิดอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็แล้วแต่ นะครับตามสะดวก อ่ะนะครับ มาดูการทำเพดานนะครับเพดานก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับวางไป เนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้ นะครับคอนกรีตสีแดงก็วางเป็นเพดานไป นะครับ นี่วางให้ทั่วเลยนะครับปิดเป็นเพดาน นะครับ ระบบแสงไฟก็มีสองแบบนะครับก็คือวางนะครับบล็อกที่มีแสงสว่างที่พื้นอ่านะครับหรือจะเป็นการปักทอสตรงนี้ ตามแนวเสา อ่าจะทำเป็นโคมไฟก็ได้ นะครับหรือจะทำเป็นหลอดไฟอยู่ด้านบนนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นหลอดไฟตรงเพดาน นะครับ อ่า ได้หลายแบบ แล้วแต่ความสะดวก นี่ ถ้าแบบธรรมดาก็แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ นี่อันนี้คือแบบธรรมดาเลยนะ นี่เลย นะครับจากนั้นเราก็ปูให้เรียบร้อยนะครับ ปูเพดานเรียบร้อยนะครับ แล้วด้านนอกสว่าง หรือไม่นะครับก็ต้องใช้นี่เลยครับโคมไฟ นะครับผมมาวางตามตรงนี้แล้วกัน อ่ะนะครับวางให้เรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับ อ่ะวางให้ถูกต้องนะครับ นี่วางตามแนวเสาต่างๆนะครับ อ่ะเพียงเท่านี้ก็จะมีความสว่างไสวในยามค่ำคืนเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารอรับชมนะครับ การปรับเป็นแสงเงานะครับ ว้าวนะครับเห็นไหมครับมีความสวยสดงดงามอลังการนะครับอ่ะดูด้านในนะครับนี่ ประมาณนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ให้ดูโดยรอบ นี่นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม หน้าต่างนี้เราจะทำให้หลายสีก็ได้นะครับมาต่อกันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแบบสีเขียวสีเดียวๆเลยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถนะครับใช้สีอื่นก็ได้ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Gardener ที วี ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม